คนที่ โดนของเนี่ยนานไหมที่จะรักษาค่ะ
คนที่โดนของ
ใช่ค่ะ
คุณไสยนะ
ค่ะ
ทำไมนะ
นานไหมที่จะรักษาให้หายค่ะ
อ๋อแล้วแต่ อาการ แล้วแต่อาการ นะคนที่โดนของโดนคุณไสยนะ มันแล้วแต่ ระยะเวลา นะระยะเวลา ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นมากก็ใช้เวลาไม่นาน นะอันนั้นมันมีวิธีแก้ของเขาอยู่ นะ คนที่โดนของเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือคนที่ไม่ได้รักษาอินทรีย์ คือคนที่เพลิน แล้วก็จิตตกอ่อนแอ ไม่มีกำลังภายในแล้วก็ไม่ได้รักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่อนแอ นะแล้วก็ พลังอ่อน แล้วก็โดนยึด พื้นที่ นะไม่มีความเป็นตัวเอง นะคุณใส นะ เขาก็มีของเขา นะแต่ถ้าคนที่เจริญสติ มีกำลังสติมีกำลังสมาธิเนี่ย มันจะเหมือนมีเครื่องคุ้มครองตน นะมีสติมีสมาธิ นะโดยเฉพาะมี พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยจะครอบคลุม คนที่ถึงพร้อมในคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ก็จะ ปลอดภัย ไม่ตกไปสู่อบาย ความทุกข์ความเบียดเบียนจะเป็นอมนุษย์ก็ตาม นะจะเป็นสิ่งต่างๆก็ตามไม่สามารถแบบ เบียดเบียนได้ กำลังของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยครอบเลย มันมีแสงสว่าง สิ่งนี้ คนส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้คุ้มครองทวารตัวเอง ประมาทนะกับในกรรม นะในกรรม นะประมาทในกรรม นะ ไม่ได้คุ้มครองทวารจิตใจอ่อนแอนะ ของเขา เขาก็มีที่เขารักษากันก็มีอยู่นะอันนั้นเรื่องของเขานะ เรื่องของเขาคือการพัฒนาจิต เรื่องของคนที่เดินทางเนี่ย คือการพัฒนาจิต ไม่มีอะไรต้องกลัว ถ้าเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ถ้าเรา มีกำลังของสติสมาธิปัญญาอยู่ เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร นะตั้งตนอยู่ในธรรม ใจที่ไม่วอกแวกใจที่มีความตั้งมั่นแข็งแกร่ง เป็นเครื่องคุ้มครองตนเองโดย ธรรมชาติ สิ่งนี้ นะ